กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 1 ตุลา64นะครับ หวยรัฐนะครับ ชุดเต็มนะครับ หวยรัฐนะครับ ชุดเต็มนะครับ บนล่างเลยนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม 18 19 11 38 39 31 48 49 41 เด่นนะครับ เด่นให้หลัก 1 นะครับ เด่น 1 วิ่ง 1 ลูด 1 เลยนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับ ท่านผู้ชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ หวยรัฐนะครับ ชุดเต็มนะครับ บนล่างนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่ 1 ตุลา64นะครับ ไทยราชนะครับ ไทยราชให้มานะครับ ให้หลัก 9 หลัก 1 หลัก 3 หลัก 4 หลัก 2 หลัก 9 หลัก 1 หลัก 3 หลัก 4 หลัก 2 ให้หลัก 9 หลัก 1 หลัก 3 หลัก 4 หลัก 2 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ไทยราชนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 ตุลา64นะครับ เลขชนนะครับ เลขชนนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ หลักร้อยให้หลัก 1 หลัก 10 ให้หลัก 3 หลักหน่วยให้หลัก 4 1 3 3 1 1 4 4 1 3 4 4 3 1 3 3 1 1 4 4 1 3 4 4 1 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขชนนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันครับ 1 ตุลา64 นี้นะครับ ชาแนลของเราแค่สื่อกลางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านผู้ชมโชคดีมีโชครวยๆเฮงๆหมันๆทุกทุกท่านปลดหนี้ปลดสินกันนะครับ กราบสวัสดีครับ